มาดูวิธีขัดไฟตารถยนต์นะครับ อันดับแรกเราก็ติดเทปแล้วก็ ใช้กระดาษทรายครับขัดถูๆๆให้มัน เสมอกันนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ คนติดเทปก็จะติดไปเลยนะครับ ก็จะติดไปนะครับ รอบไฟตานะครับ คนขัดก็จะขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดไปเรื่อยๆครับ ถูเงาไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใช้เครื่องเป่าขึ้นรูปให้มันเงานะครับ ให้มันสวยวิ้งๆนะครับ ก็จะสวยแบบนี้นะครับ เป่าเป่าเป่าไปเรื่อยๆครับ ทุกข้างเลยครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ งามตาครับ ดูแล้วสะดุดตา สวยมากครับท่านผู้ชม นะครับ ฝากเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนครับ